เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำรัสแก่ชาวไทยนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมา และได้มีพระราชดำรัสอย่างชัดเจน ในวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในกระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ทรงปรับปรุงพระราชทานเป็นที่มาของนิยามสามห่วงสองเงื่อนไข ที่นำมาใช้ในการรณรงค์เผยแพร่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านช่องทางสื่อต่างๆอยู่ในปัจจุบันซึ่งประกอบไปด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล ความมีภูมิคุ้มกัน และบนเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม เศรษฐกิจพอเพียง เป็นการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวตลอดจนการใช้ความรู้และความรอบคอบและคุณธรรมประกอบการวางแผนการตัดสินใจและการกระทำต่างๆ ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเช่นการผลิตและการบริโภคที่พอประมาณ ความมีเหตุผลหมายถึงการใช้หลักการเหตุผลในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อการกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในรอบตัวปัจจัยเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้นั้นจะต้องอาศัยความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานเงื่อนไขดังกล่าว เงื่อนไขความรู้หมายถึงความรอบรู้ความรอบคอบและความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตและการประกอบการงาน ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมคือการยึดถือคุณธรรมต่างๆอาทิ ความซื่อสัตย์สุจริตความอดทนความเพียรการมุ่งต่อประโยชน์ส่วนรวมและการแบ่งปัน ดังนั้นเพื่อเผยแพร่พระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน อีกทั้งเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลกลุ่มองค์กรและชุมชนดีเด่นที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจนเกิดเป็นมรรคเป็นผลและเป็นต้นแบบที่ดีที่จะขยายผลให้กว้างขวางต่อไป กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดดำเนินโครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการบริหารจัดการชุมชนโดยยกย่องเชิดชูเกียรติหมู่บ้านและกิจกรรมของกลุ่มองค์การชุมชนตลอดจนผู้ปฏิบัติงานด้านพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเพื่อจัดการความรู้และพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ในกระบวนการบริหารจัดการชุมชนที่มีผลสัมฤทธิ์สูงและกำหนดให้มีกิจกรรมที่จะเข้ารับโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและโล่รางวัลสิงห์ทองรวมสี่ประเภทประกอบด้วย หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอชดีเด่นทั้งชายและหญิง กลุ่มองค์การชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด และศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลหรือสอชตดีเด่นระดับจังหวัด จังหวัดพะเยาได้ดำเนินการคัดเลือกกิจกรรมเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้การดำเนินงานคัดเลือกกิจกรรมดังกล่าวข้างต้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการจังหวัดพะเยาจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกกิจกรรมเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนี้ นายชนะแพ่งพิบูลปลัดจังหวัดพะเยาเป็นประธานกรรมการ นายสวัสดิ์คำอูผู้แทนผู้อำนวยการกศน.จังหวัดพะเยา นางสุริพรเลิศวัชรสกุลผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยา นางสาววรรณวิสาบุญจันทรงผู้แทนท้องถิ่นจังหวัดพะเยา นางสาวพนิดาปรีดาสุริยชัยผู้แทนเกษตรจังหวัดพะเยา นางรัชนีบุญเรืองประธานชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา นายยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน นายชาตรีที่นนท์หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน นางปฏิมาพรตันเต็มนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ คณะกรรมการคัดเลือกกิจกรรมเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ดำเนินการพิจารณาคัดเลือกกิจกรรมในห้วงระยะเวลาดังต่อไปนี้ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ที่บ้านแม่สายกลาง หมู่ที่สอง ตำบลแม่สาย อำเภอเมืองพะเยา บ้านแม่จ้อใต้ หมู่ที่ห้า ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ที่บ้านแพทย์ หมู่ที่สอง ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน และบ้านบ่อค้าง หมู่ที่ห้า ตำบลนาปลัง อำเภอปง วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ที่บ้านปงใหม่ หมู่ที่แปด ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง และที่บ้านแวนวัฒนา หมู่ที่ห้า ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ที่บ้านเสีย หมู่ที่สี่ ตำบลจุน อำเภอจุน และบ้านสันจกปก หมู่ที่เก้า ตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ และวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ที่บ้านสันต้นตุ้ม หมู่ที่สาม ตำบลแม่อิง อำเภอภูกามยาว เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงอยู่ และการปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและการบริหารประเทศ ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อให้ทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียง หมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวพอสมควร ต่อการกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนการดำเนินการทุกขั้นตอน และในขณะเดียวกัน ก็จะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ นักทฤษฎี นักธุรกิจในทุกระดับ ให้มีความสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และมีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบ เพื่อให้สมดุล และพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และกว้างขวาง ทั้งในด้านวัตถุสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอก ได้เป็นอย่างดี